แนวทางแผนเทรดในคู่ของยูแคนาดา สกุลเงินยูแคนาดาเรายังมองว่าตลาดโครงสร้างหลักนั้นยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่ ดังนั้นเรายังให้ความสำคัญกับโซนที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด และ เจ็ดสิบแปดจุดหก อยู่นะครับ เราจะวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด และ เจ็ดสิบแปดจุดหก โดยเราจะมีระยะ ที พี นะครับ อยู่ที่จุด Swing High เดิม และ Stop Loss นั้นอยู่ที่จุด Swing Low เดิม ดังนั้น Stop Loss นั้นจะอยู่ที่โซนราคานะครับ หนึ่งจุดสามหกสองเก้าแปด นะครับ ส่วนระยะ Take Profit นั้นจะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งจุดสามเจ็ดศูนย์แปดแปด จุดนี้ก็จะเป็นการวางระยะ Stop Loss และ ที พี นะครับ ในการเล่นคำสั่งนะครับ ตัว buy ล่วงหน้าของคู่สกุลเงินยูแคนาดานะครับ